นี่ถือว่าไม่เยอะอะไรแล้วกุ้งกุ้งโกเยอะ
กุ้งโกก็คือไอ้พวกตัวเล็กสายซิ่ง
แต่เรื่องสายซิ่งตัวดำเนี่ย
อ่า อ่า
กุ้ง
กางเกง
มาแล้ว นี่ฮะ
เฮ้ย พายพายพายออกไปหน่อยนะฮะตัดนี่เดี๋ยวไม่กอยไอ้นั่นเสร็จเลย
นี่ คือกุ้งโก
ขอตัวเล็ก
อาจจะหนีก็เจ็บเหมือนกันแหละ
แต่มันแข็งแรงโอ้ยพี่พอแล้ว
แรง
โอ้โห มันไม่เข้าหรือว่ามันเฉพาะหนังพี่
คือคนมองอ่ะตอนที่จับขึ้นมาเรากำของเนี้ย
อ่า อ่า
มันก็มองไม่นั่นหรอกแต่แต่ถ้าลองดีดตรงนี้มันจะดีด
อ่าใช่ใช่ใช่มันดีดแรง
ใช่คนมันก็มอง แต่กุ้งพวกเนี้ย มันจะมีตัวไหนที่แก่
ครับ
แต่พวกนี้มันน่าจะเยอะหมดเลย
อ่า
เนี่ยตัวเนี้ยมันจะน้อย
อ่า
เนื้อจะน้อยบีบเด็
ดู
บีบแรงๆบีบแรงๆ
อ่าไม่ต้องแรงหรอกเบาๆก็รู้แล้ว มัน
ถ้าเนื้อแน่นเนี่ยเก็บเรียกกุ้งเนี้ยเนี่ยกุ้งตัวเนี้ยมันนิ่มเพิ่งลอกคราบมาลองจับเด็
อ่า
แล้วมันจะแน่น
อ่า อันนี้คือหนึ่งในจวดๆอ่ะพี่
จวดๆก็เหมือนว่า
นี่นะสุด
อายุห้าสิบกับอายุยี่สิบ
เราก็กินยี่สิบดิพี่เราจะไปกินทำไมห้าสิบด้วยล่ะ
คล้ายๆกันอย่างนั้นเลย
เออคล้ายๆกันดูดูเปรียบเทียบความฮาเริ่มมาแล้ว หลังจากได้ควันของวัยรุ่นกลุ่มนั้น
ปากแดง
หลอกหลอก ปากแดง โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปไหนพี่เราจะไปภัตตาคารเลยฮะ
เราจะไปได้คานห้าดาว
โอเค มาถึงช่วงเขาเรียกว่าช่วงไคลแม็กซ์แล้ว วันนี้ก็ล่าวัตถุดิบอะไรเยอะมากขอบคุณพี่มาก
ครับ
ต่อไป พี่เขาบอกว่าแบงค์ไม่กินไม่ได้วันนี้พี่เขาจะพาผมชิมภัตตาคารสุดเหลา ก็ ฝากด้วยครับ
ให้รู้ว่าเวลาเนื้อกุ้งแม่น้ำเนี่ยมันจะสู้ฟันสู้ลิ้น แล้วเวลาเคี้ยวไปมันจะเกรึบเกรึบ
อ่า
มันจะไม่แบบเคี้ยวไปแล้วเละแบบหยุ่นไม่ใช่
อ่า
มันจะเกรึบเกรึบเกรึบเลย
อ่าก็คือเขาจะบอกกุ้งเขาสดสู้ฟันสู้ลิ้นคือกินทีนี่ผื่นขึ้นทั้งตัวเลยแพ้
อ่า ที่กินแล้วแพ้วันอื่น
ผมไม่รู้แต่ปกติไม่แพ้แต่น่าจะเริ่มแพ้แล้วแหละ
อ่ะก็ไม่แพ้ ทำไม
ไม่รู้ว่าผมกุ้งตกตั้งแต่โดนระเบิด
อ่ะ
อันนี้ซีเรียสนะแต่ก่อนกินกุ้งไม่เคยคันเลย
ถ้าลองกินก่อนตัวหนึ่งกิน
ไหนๆจะแพ้แล้ว กินแม่งครับ ลองมียามียาผมพกยามาอยู่
อ๋อโอเคนั้นกินได้เต็มที่
ครับผมก็เดี๋ยวระหว่างนี้ให้พี่ตันเขาไปพักรีแลกซ์แล้วเดี๋ยวเราไปครัวไปดูครัวกลางน้ำพร้อมวิวสวยๆคือบอกเลยว่าวันนี้กินเขาบอกอร่อยตีนเปียก
เนี่ยดู
ทำไมอร่อยตีนเปียกเพราะตีนอยู่ในน้ำ
ดู หนีบเลือดซิบเลย
เฮ้ยเข้าเหมือนกันเนี่ย
เข้าเข้าทุกตัวเวลามันได้ขึ้นมา
แต่จริงผมว่าแม่งไม่แรงเท่ายาดาตีผมหรอก
อ้าวครับพี่ๆนะท่านตอนนี้เราย่างกุ้งนะครับ บรรยากาศชิวๆบนเรือนะครับ
สุดยอด พาไปซิ่งเรือแขนก็แตก
เดี๋ยวว่า ดูกันนะครับท่านผู้ชม ชิวๆบ้านๆเลยนะครับ
โอ้ยทุกคน มาครับ พี่สันอันนี้คือพี่ทำให้ผมกินจริงๆใช่ไหม
ได้
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
อ่ะมาเพื่อนๆครัวจวดจวด อี พี นี้คือบอกเลยว่าเป็นปลาดุก ปลาดุกปกติผมบอกก่อนผมแม่งไม่กินปลาดุกเลยแต่ทีนี้พี่สันทำแล้ว มันหอมมันแบบ เอาแอบกินมาก่อนแล้ว
โอ้โหเขารู้หมดอะ
คือบอกเลยว่าแบบอ่ะพี่พี่แนะนำผม อยากให้ผมจัดอันไหนก่อนไล่ตาม step
เอาไปตัวนี้ก่อน
อ่ะตัวนี้นะ
วัยรุ่น
อันนี้กุ้งวัยรุ่นนะอันนี้จิโก้ขาซิ่งมันมันต้องกินยังไงพี่พวกกุ้งแม่น้ำตาม
แกะท้ายมา
แกะท้าย อ่าเราต้อง ต้องถามเขา step แบบกุ้งแม่น้ำเนาะ ให้แกะท้าย โอ้เนื้อมันแบบ เนื้อมันแบบโอ้ยตากล้องน้ำลายไหล
แกะคู่เลยพี่แกะ
เอาคู่เลยนะเอาคู่เลยนะ
คู่
อ่า ปึ๊บจากนี้ โอ้ โห โอ้
แล้วก็ จุก
อ่านี่ อันเดียวกันใช่ไหม
ได้ได้หมด
มา ฟึบ ฟึบ อุ้ยอ้าว
เคี้ยวให้เต็มคำ
ได้กลิ่นแบบ กุ้งในเนื้อเหนียวนุ่ม กับน้ำจิ้มที่แบบ แซ่บ
แล้วเนี่ยหยิบช้อนมัน
อร่อยนัว อ่ะ
ช้อนมาแล้วตักจิ้มราดคลุกไปแล้วก็ซด
อันนี้คือบอกเลยเพื่อนๆ
เรียบร้อย
อะไรเนี่ย
ตอนเย็นตอนเย็น
บอกเลยเพื่อนๆว่า โคตรฟิน กุ้งแม่น้ำนี่ผมบอกเลย แท้กว่านี้ก็คงต้องลงไปกินใต้น้ำแหละ โอ้แม่งไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบ โอ้มันแบบ สุดยอดอะเพื่อนๆนี่ดู
เดี๋ยวตัวต่อไปอ่ะลองจกมัน
อร่อยคันคออ่ะแบบโคตรสดอ่ะ โอ้แล้วก็คือแบบยอมรับเลยน้ำจิ้มแม่งแบบ อร่อยมากอร่อยจริงๆน้ำจิ้มคือผมให้เลยที่สุด โอ้โห อุ้ย
ต่อไปลองตัวนี้
สูตรแม่งสุดยอดมากน้ำจิ้ม ขอบคุณนะนายขอบคุณ มา ต่อมาตัวนี้โอ้โห
จกมันเล่น
อะจกมันจกมัน
ลอง
จกจก นี่ อ่ะ นี่ โอเค คือผมได้กลิ่นแบบ กลิ่นสาหร่ายน้ำจืดนะนะกลิ่นแบบผักตบ นะ แล้วกลิ่นปลาสวายกลิ่นแบบปลาชะโดอะไรพวกเนี้ยแต่กุ้งนะหลอกหลอกคือกลิ่นแม่งแบบ เหมือนมันต้องต้องที่นี่หรอ
ต้องลองชิมกัน
ไหนขอลองเลย
เปล่า หวาน
นัว มันหนึบกลิ่นเฉพาะ อ่ะต่อไป
แกะเหมือนเดิมไปจมเหมือนเดิม
ผมขอครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อันนี้จะตัวนี้จะแข็งหน่อย
วิ่ง นี่ครับเพื่อนๆดู กำลังฟินเลย อือหือ
อย่าลืมอย่าลืมปลาดุก
ขอบคุณมาก เออจะไม่ถึงอยู่แล้วตัวนี้อร่อย พี่ขอบคุณมากอ้าวต่อไปปลาดุก คือถ้าสมมุติคนเขาอยากจะกินแบบผมอ่ะ พี่ยังสามารถพาไปได้ แต่สามารถสั่งได้
สั่งได้สั่ง
ใช่ไหมเอาสั่งทางไหนครับ
อ่าก็ช่องเพจ มิสเตอร์สันเลยครับ
ฮะ
เพจมิสเตอร์สันผมมีส่งในกรุงเทพและปริมณฑล
อ่า
ส่งแบบเป็นๆถึงหน้าบ้าน
อ่า
ก็คือส่งตามเวลาที่ลูกค้านัดรับ
แล้วถ้าคนอยากให้พี่ทำให้เลย
ไม่ได้
มันควรจะไม่อร่อย
ใช่คือผมส่งเหมือนเป็นคือเปิดมาสามารถหยิบกุ้งเซลฟี่แล้วยังมีชีวิตอยู่
อ่า
ได้
ก็แล้วแต่แล้วแต่บุคลากรชอบแต่
ก็คือสมมุติว่าพี่อยากจะปาร์ตี้ดึกๆสามทุ่มผมก็ไปส่งได้สามทุ่มส่งได้ห้า
อ่า บอกเลยฮะแม่น้ำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์งมเองทุกตัว
เปิดมาคือกุ้งมีชีวิต
และ อ่าเน้นเน้นเลยนะฮะเอาต่อไปเมนูสุดท้ายครัวจวดๆของเรา โคตรปลาดุกในตำนานที่ผมจับปล่อยไงแต่พี่ตันเขา ผมไม่เกี่ยวเขาทำให้ผมกิน แต่สองตัวนั้นรอดแต่สองตัวนี้ไม่รอดมาเดี๋ยวเราจะลองชิมนะคือดูโทษปกติปลาดุกเนี่ยผมจะไม่กินหนังมันเลยเว้ยเพราะว่าผมไม่ชอบมันเหม็นคาวแต่ ฝีมือรสมือของพี่เนี่ย จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะแล้วฟังเสียง โอ้ยกรอบเกินเสียง มันทำยังไงมันแบบ
คือมันต้องถึงนั่นส่วนเนื้อเขาอะเวลาอมมันจะหวาน
อืม อืมมัน เอาจริงมันคือปลาเว้ยที่แม่งเอาจริงๆมันมีรสคาวแบบคาวมาก แต่อันเนี้ยเหมือนกินหนังไก่ย่างแบบคืออร่อยมากแล้วเดี๋ยวลองเนื้อดิ โอ้โหเนื้อก็แบบ
จกก็เยอะ
เนื้อเป็นตอนนะนะดูดิ โอ้โห ลองแบบไม่น้ำจิ้ม โอ้โหกลิ่นไม่มีเลย โอ้กลิ่นเหมือนเหมือนไก่ปิ้งอ่ะไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียวลองชิมเนี่ย
ไม่ร่วน แล้วปลาดุกแม่น้ำคือปลาดุกอุยมันจะไม่ร่วน
อ่า กับน้ำจิ้มในตำนานนี่ ตบมือให้เลยเมื่อไหร่จะปิดเพลง บอกเลยว่าอร่อยมากครับเพื่อนๆก็นั่นแหละ คลิปนี้ เฮ้ย อันนี้ก็ขอบคุณพี่สันมากๆนะอุตส่าห์พาผม มาทัวร์มาเที่ยวคือตอนแรกก็ไม่ได้กะจะกินอะไรแต่พี่สันเขาแบบอยากให้กินจริงๆก็
แม่น้ำมันต้องลอง
ได้รับประทานคือแบบขอบคุณมากๆเลยจริงๆก็วันนี้ก็เป็นไงครัวจวดๆการกลับมาอีกครั้งกลับมากลับใหญ่กลับโตต้องออกกองไม่ให้แบบไปซื้อข้าวในห้างอะไรมาทำเพราะว่าแบบ ก็คิดว่าเพื่อนๆอยู่บ้านก็อยากจะเห็น วิถีชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ เดี๋ยวผมจะทำครัวจวดๆแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะลองหาคอนเทนต์
ใครอยากดูคลิปแบบนี้แบบหาคอนเทนต์แบบเข้าป่าเข้าไปหาคนที่เกี่ยวกับการหาปลาหรือจับหอยแบบเก่งๆกดไลค์กดแชร์เยอะ
อ่า อ่า ได้กดเลยครับ ทักมาได้ครับพาผมไปได้ผมพร้อมลุยเสมอโอเคก็วันนี้ ขอบคุณมากครับพี่สันวันนี้ก็พี่สันก็น่ารักมากนะมา ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไม่รู้จะโทรทำไมหลอกหลอกก็อยู่กับผมมาตั้งแต่เนี่ยเที่ยงยันบ่ายแบบยันหกโมงเย็นพาดูบรรยากาศแบบสุดยอดก็ขอบคุณพี่จริงๆครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฮะหรืออยากจะกินอะไร หรืออยากจะกินอะไรแบบนี้ก็ตามน้องถ้าอยากจะกิน ตามน้องหนึ่งถ้าอยากจะลองกินอะไรแบบนี้ก็ลองดูเพจมิสเตอร์สันกุ้งแม่น้ำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะและที่สำคัญใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกันฮะ อี พี หน้าบอกเลยว่าสุดยอดมากๆแต่ที่รู้ๆพี่จะพาผมไปไหน
ยอด คืนนี้ อี พี หน้าเราจะพาไปงมกุ้งกลางคืน
ปีหน้าเลย
ใช่แล้วไปตามล่าท้าผีด้วย
พี่จะพาผมลุยวันนี้แหละ จริงเหรอ
ใช่
เคยเจอไหมเคยเจอไหมเล่าให้ฟัง
มันก็มีแบบ งมกุ้งอยู่เสียงบ้านกอกแกก
อ่า
ตึงๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ที่นี่
อ่าแต่ไม่เคยเป็นตัวเป็นตน
ใช่มันก็มีแบบเงาลางๆเราไม่คิดไง
แล้วเคยแบบเป็นศพอะเจอไหม
ก็เจอเจอศพ
แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วครับเพื่อนๆเจอกันฮะ